จากทุนแห่งศรัทธา สู่กองทุนแห่งความเข้มแข็ง กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองแหน หมู่ที่ 2 ตำบลแวงดง อำเภอยางศรีสุราช จังหวัดมหาสารคาม จากหมู่บ้านต้นกล้ากองทุนแม่ของแผ่นดินเมื่อปี 2557 และได้รับเงินขวัญถุงพระราชทานเมื่อปี 2558 ชาวบ้านหนองแหนทั้ง 83 ครัวเรือน ได้ร่วมกันตั้งปณิธาน ห่างไกลจากยาเสพติดครบทุกครัวเรือนมาจนถึงปัจจุบัน และได้รับการรับรองเป็นครัวเรือนปลอดภัยครบ 100% ภายใต้การนำของนายสมจิตสุรินทราช และคณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองแหนจำนวน 11 คน มีการแต่งตั้งคณะทำงานดูแลครัวเรือน 1 คนต่อ 4 ครัวเรือน ขับเคลื่อนการทำงานกองทุนแม่ของแผ่นดินผ่านเวทีประชาคม จัดทำแผนปฏิบัติการเชิงรุกเป็นประจำทุกเดือน มีระเบียบข้อบังคับของกองทุนที่เกิดจากการประชุมสมาชิกที่ร่วมกันจัดทำตามบริบทและความต้องการของสมาชิก โดยเน้นที่ประโยชน์ส่วนรวมเป็นหลัก มีกฎหลักที่เกิดจากประชาชน หากฝ่าฝืนต้องรับโทษทางสังคม ที่ทุกคนถือปฏิบัติร่วมกันจนเป็นวิถี ในทุกเดือนสมาชิกทุกคนจะนำเงินอย่างน้อยครัวเรือนละ 5 บาท หยอดตู้สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน พร้อมกับหย่อนบัตรแจ้งข้อมูลอบายมุขในหมู่บ้านโดยไม่มีการลงชื่อ เมื่อประชุมเสร็จ คณะกรรมการกองทุนแม่ของแผ่นดิน จะเปิดตู้รับเงินสมทบกองทุน เพื่อนำเงินเข้าบัญชีเงินฝาก และเปิดตู้แจ้งเบาะแสสิ่งอบายมุขในหมู่บ้าน พร้อมกับทำลายในทันทีและในทุกปีจะมีการจัดกิจกรรมเทิดพระเกียรติสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในวันที่ 12 สิงหาคม โดยสมาชิกทุกคนจะร่วมประกาศเจตนารมณ์ ขจัดสิ้นยาเสพติดต่อหน้าพระฉายาลักษณ์ และร่วมสมทบทุนเข้ากองทุนตามศรัทธา นอกจากนี้สมาชิกในหมู่บ้านจะร่วมสมทบทุนเงินเข้ากองทุนเมื่อจัดงานบุญต่างๆตามศรัทธาเช่น ทุกวันขึ้นปีใหม่จะมีการทอดผ้าป่าข้าวเปลือก สมทบกองทุนแม่ของแผ่นดิน รวมถึงประชาชนที่ไปทำงานต่างจังหวัด ก็จะโอนเงินช่วยเหลือสนับสนุนในทุกกิจกรรม เพราะคณะกรรมการและชาวบ้านได้นำเงินไปพัฒนาหมู่บ้าน พัฒนาคุณภาพชีวิตของคนในชุมชนจนเห็นผลเป็นรูปธรรม ส่งผลให้ปัจจุบันกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองแหนมีเงินกองทุนทั้งสิ้น 100,170 บาท คณะกรรมการและสมาชิกกองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองแหนมีมติในการนำเงินจากกองทุนไปใช้ในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในหมู่บ้านอาทิเช่น การจัดซื้อเมล็ดพันธุ์ผักไปแจกจ่ายให้กับสมาชิกปลูก จนมีสวนครัวประจำครัวเรือนทุกครัวเรือน ประชาชนถือปฏิบัติร่วมกันจนกลายเป็นหมู่บ้านผักปลอดภัย และได้รับการคัดเลือกเป็นหมู่บ้านเศรษฐกิจพอเพียงต้นแบบระดับอำเภอ เมื่อปี 2559 และพัฒนาการจำหน่ายผลิตภัณฑ์ชุมชนตามสถานการณ์วิถีชีวิตใหม่ ด้วยการจัดทำตลาดออนไลน์ประจำหมู่บ้าน มีการส่งเสริมกิจกรรมงานกีฬาเยาวชน เพื่อส่งเสริมให้เยาวชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาหมู่บ้าน และพัฒนาความเป็นผู้นำ เพื่อให้เกิดการพัฒนาที่ยั่งยืนโดยบุตรหลานในชุมชน ส่งเสริมกิจกรรมการปลูกป่าชุมชน มีการจัดเวรยามรักษาความสงบเรียบร้อยของหมู่บ้าน และมีกลุ่มไลน์ของหมู่บ้านในการประสานงานและแจ้งข่าวสารต่างๆที่เกี่ยวข้อง
เราอาศัยคนในชุมชนนะครับมีส่วนร่วมนะครับโดยเราได้จัดตั้งนะครับกลุ่มไลน์หมู่บ้านนะครับ ขึ้นเป็น2กลุ่มนะครับของกลุ่มหมู่บ้านเองนะครับ โดยกลุ่มแรกนะครับให้พี่น้องประชาชนทุกครัวเรือนนะครับเข้าร่วมกลุ่มนะครับ ในกลุ่มที่2นะครับ เราจะให้คณะกรรมการนะครับหัวหน้าคุ้มแต่ละคุ้มนะครับ แล้วก็ทางผู้นำนะครับ เข้าร่วมกลุ่มนะครับกลุ่มที่2นะครับ โดยกลุ่มแรกนะครับ จะช่วยนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกคนนะครับจะช่วยเป็นหูเป็นตานะครับช่วยสอดส่องดูแลนะครับ ในเรื่องของปัญหายาเสพติดนะครับถ้ามีบุคคลที่เข้ามานะครับ บุคคลที่เข้ามา สงสัยนะครับที่น่าสงสัยเราก็ พี่น้องนะครับทุกคนก็จะรายงานนะครับเข้ามาทางกลุ่มไลน์กลุ่มนี้นะครับกลุ่มแรกนะครับในส่วนกลุ่มที่2นะครับซึ่งทางคณะกรรมการ คือหัวหน้าคุ้มนะครับทางผู้นำนะครับ ก็จะอยู่ในกลุ่มไลน์ที่2นะครับ สำหรับ ปราบปรามนะครับกลุ่มนี้จะ ช่วยในเรื่องของการปราบปรามถ้ามีเหตุนะครับต่างๆเกิดขึ้นนะครับหรือว่ามีบุคคล ที่สงสัยนะครับเข้ามาในพื้นที่นะครับ ทาง พี่น้องนะครับก็จะแจ้งเข้ามาในกลุ่มไลน์กลุ่มแรกนะครับ โดยคณะกรรมการก็จะแจ้งไปทางกลุ่มไลน์กลุ่มที่2โดยมีคณะกรรมการหัวหน้าคุ้มต่างๆช่วยกันออกไปนะครับ ก็จะเน้นนะครับในเรื่องของ ผลกระทบ นะครับในเรื่องของ ปัญหายาเสพติดนะครับโดยที่ประชุม ทุกครั้งในแต่ละเดือนนะครับเราก็จะหยิบยกในเรื่องของปัญหาต่างๆผลกระทบที่จะตามมานะครับ ในเรื่องของยาเสพติดนะครับให้กับพี่น้องประชาชนได้รับรู้รับทราบถึงปัญหานะครับต่างๆของชุมชนนะครับซึ่งพ่อแม่พี่น้องของชุมชนของเราก็รับรู้แล้วก็รับทราบนะครับถึงปัญหาต่างๆซึ่ง ก็สร้างความเข้าใจสร้างความตระหนักให้กับพี่น้องประชาชนนะครับได้ตระหนักรู้ว่าโทษปัญหาของยาเสพติดนะครับมันมีมากมายนะครับ ซึ่งพี่น้องทุกท่านนะครับก็ให้ความร่วมมือนะครับในเรื่องของปัญหายาเสพติดในของชุมชน อย่างจริงจังนะครับถ้ามีบุคคลที่สงสัยนะครับที่จะยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด ทางพ่อแม่พี่น้องของเราก็จะช่วยแจ้งนะครับในกลุ่มไลน์นะครับเพื่อให้คณะกรรมการ ได้ประชุมร่วมนะครับเพื่อหาทางแนวทางแก้ไข อันนี้ก็จะเป็นจุดแข็งของชุมชนของเรานะครับในเรื่องของป้องกันนะครับในส่วนของที่2ในเรื่องของการป้องกันนะครับในเรื่องของปัญหายาเสพติดก็คือ ให้พี่น้องนะครับ สร้างอาชีพนะครับสร้างรายได้นะครับให้เกิดขึ้นในชุมชนนะครับโดย หมู่บ้านของเรานะครับยึดหลัก ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
กองทุนแม่ของแผ่นดินบ้านหนองแหน หมู่ที่ 2 ตำบลแวงดง อำเภอยางศรีสุราช จังหวัดมหาสารคาม จากกองทุนแห่งศรัทธา สู่การประกาศเจตนารมณ์ขจัดสิ้นยาเสพติด และสร้างรากฐานชีวิตที่มั่นคงให้กับประชาชนอย่างแท้จริง